ละครซิมเรื่องแม่มดน้อยหัวใจฟรุ้งฟริ้ง ตอนที่เจ็ด เบลล่ายังร้องไห้ไม่หยุดด้วยความตกใจที่ลุคยังไม่ฟื้นคืนสติสักที ก่อนที่จะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น อาจารย์ใหญ่ พี่แอเรียส พี่โลซิน และศาสตราจารย์เดกอนก็ปรากฏตัวขึ้นมา เบลล่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า แอเรียสรีบเข้ามาประคองเบลล่าที่ส่ายหน้าพัลวัน พี่ลุคค่ะ พี่ลุคบาดเจ็บ แต่ฉันไม่รู้ว่าบาดเจ็บตรงไหน อ่างใบนี้ ศาสตราจารย์เดกอนเข้าไปสำรวจ ก่อนจะหันไปสบตากับอาจารย์ใหญ่ นี่คืออ่างแห่งแรงปรารถนา ไม่นึกเลยว่า แม่มดร้ายแมรี่ จะใช้อ่างใบนี้ในการฝังเวทที่รุนแรงแบบนี้ อาจารย์ใหญ่หมายความว่ายังไงคะ อ่างใบนี้จะเรียกความปรารถนาจากก้นบึ้งของหัวใจ คนที่อยู่ใกล้ให้แสดงออกมา เบลล่า ตอนที่เธออยู่ในห้องนี้ เธอคงเห็นแล้วว่ามันแสดงออกมายังไง เดิมทีแล้ว อ่างแห่งแรงปรารถนาไม่ได้ร้ายแรงอะไร ก็เพียงแค่ทำให้คนที่ต้องมนต์อยู่ในอาการหลับลึกไม่ได้สติ เหมือนอยู่ในความฝันดีที่ไม่อยากตื่น แต่ฉันคิดว่าแม่มดแมรี่ที่เรากำลังตามหาตัวอยู่ ได้ซ้อนเวทบางอย่างลงไป ทำให้คนที่ต้องมนต์จะต้องถูกสูบวิญญาณลงไปสังเวยด้วย ฉันเกรงว่าตอนนี้ลูกกำลังค่อยๆถูกสูบวิญญาณ และตกอยู่ในห้วงฝันบางอย่าง เบลล่าได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก ไม่นะ เพราะเธอแท้ๆทำให้พี่ลุคต้องมารับเคราะห์แบบนี้ ตอนนั้นหนูเห็นพ่อกับแม่ในอ่างใบนั้น ไม่รู้สึกตัวเลยจนกระทั่งพี่รุกกระชากตัวออกมา ในหูได้ยินแต่เสียงหวีดร้องเสียงดัง อาจารย์ใหญ่คะ เราจะทำยังไงดีคะ ทางเดียวที่จะช่วยลูกได้ คือการเข้าไปในอ่างใบนี้ ฉันจะร่ายเวทติดตามลูก แต่มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง เวทมนต์ในอ่างใบนี้ค่อนข้างซับซ้อน หากเข้าไปหลายคนเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อลูก งั้นให้หนูเข้าไปเถอะนะคะ เบลล่าไม่ได้ เธอยังเรียนวิชาเวทได้ไม่ถึงปี เรายังไม่รู้ว่าในนั้นมันมีอะไร ฉันจะเป็นคนเข้าไปเอง อาจารย์ใหญ่บาดเจ็บอยู่นะคะ ศาสตราจารย์เดกอนพูดขึ้นก่อนจะเสนอตัว ในฐานะที่ฉันเป็นศาสตราจารย์ของพวกเธอ ฉันจะไปช่วยลุกเอง หนูมีเหตุผลนะคะ ข้อแรก เพราะหนูพี่ลุกถึงต้องมารับเคราะห์แบบนี้ ข้อสอง หนูคิดว่าพี่ลุกตกลงไปสู่ห้วงแห่งแรงปรารถนาของหนู เพราะฉะนั้นมีหนูที่รู้จักมันดีที่สุด และข้อสุดท้าย หนูมีไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่หรอคะ งั้นก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เบลล่า หนูยังเป็นเด็ก หนูไม่ใช่เด็กแล้วค่ะ อีกสองปีก็จะสิบแปดแล้ว ในโลกเวทมนต์อายุสิบแปดก็เป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วไม่ใช่หรอคะ เพราะงั้นหนูทำได้ค่ะ เมื่อทุกคนเห็นท่าทางแน่วแน่ของเบลล่า ก็ไม่รู้จะทัดทานยังไง ถ้าอย่างนั้นเบลล่า เอานี่ไป อาจารย์ใหญ่เสกของบางอย่างออกมา มันคือสัตว์วิเศษตัวหนึ่ง ให้เจ้านี่ตามเธอไปด้วยก็แล้วกัน สัตว์วิเศษจะคอยปกป้องเตือนภัย เวลาเธออยู่ในอันตราย ขอบคุณค่ะอาจารย์ใหญ่ เบลล่าบอกก่อนที่อาจารย์ใหญ่จะร่ายเวทใส่ในอ่างอีกครั้ง ปรากฏเป็นน้ำสีข้นเหนียวหนืด เบลล่าเอื้อมมือลงไปในนั้นก็รู้สึกเหมือนร่างตัวเองถูกดูดเข้าไปในอ่าง ระวังตัวด้วยนะเบลล่า โชคดีนะเบลล่า ได้ยินแต่เสียงพี่แอเรียสกับพี่โลซินดังอยู่ข้างหลังอย่างเป็นห่วง เบลล่าโผล่มาอีกที่ที่หนึ่ง ซึ่งเธอรู้สึกคุ้นๆเหมือนว่าที่แห่งนี้จะเป็นฉากหลังของรูปถ่ายพ่อกับแม่ที่เธอเคยเห็น ก่อนที่เบลล่าจะสำรวจไปรอบๆสถานที่ที่ร้างผู้คนแห่งนี้ พี่ลุก พี่ลุกคะ เบลล่าร้องเรียกลุก ก่อนที่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนเป็นอีกที่หนึ่ง นี่มันโรงเรียนนี่นะ เธอคิดว่าในห้วงแห่งแรงปรารถนาที่ลุกมาติดอยู่ คงสับสนปนเประหว่างความปรารถนาของเธอและของรุก สัตว์วิเศษผู้ติดตามส่งเสียงร้องเบาๆ เบลล่าก็รีบหันไปตามเสียงนั้น ก็เห็นลุกกำลังนั่งเล่นหมากรุกอยู่คนเดียว พี่ลุก เบลล่าเหรอ พี่ลุก พี่ลุกต้องตื่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโลกของจินตนาการ เบลล่ารีบเขย่าร่างลุก ก่อนที่ลุกจะค่อยๆได้สติ เบลล่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราต้องรีบออกไปจากที่นี่นะคะ พี่ลุกจำเรื่องราวทั้งหมดได้หรือยัง ก็พอจะจำได้คร่าวๆแล้วว่า ฉันผลักเธอออกจากอ่างแห่งแรงปรารถนา หรือว่าเราทั้งคู่ตกลงมาในอ่างใบนี้ ใช่ค่ะ พี่ลุก อาจารย์ใหญ่บอกว่าแม่มดชั่วตนนั้นร่ายเวทซ้อนทับลงไป ตอนนี้มันกำลังกลืนกินวิญญาณของพี่ลุกอยู่ อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะออกไปโดยวิธีไหน ขอฉันคิดก่อน เราต้องตามหาอ่างใบนั้นที่เป็นเหมือนคู่แฝดของมัน พี่ลูกหมายถึงเหมือนประตูมิติอีกฝั่งหนึ่งเหรอคะ ใช่ ฉันจำได้ว่าตอนโผล่มาเจอมันอยู่ เป็นสถานที่ที่คล้ายกับด้านหลังรูปถ่ายพ่อกับแม่ ก่อนที่สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป โลกในนี้มีหลายใบซ้อนกันอยู่ เราต้องตามหาให้เจอว่า โลกที่เธอเห็นมันซ่อนอยู่ตรงไหน เอาล่ะ อธิบายสถานที่ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง ก่อนที่เบลล่าจะรีบเล่า ลุกพยักหน้าก่อนจะนึกอะไรออก ฉันว่าฉันเคยไปที่นั่น นี่มันเป็นสัตว์วิเศษที่อาจารย์ใหญ่ให้มาใช่ไหม เบลล่ารีบพยักหน้าตอบ ดีแล้ว ขอให้มันอยู่ข้างกายไว้ สัตว์วิเศษจะไวต่อกลิ่นชั่วร้ายมาก มันจะร้องเตือนเรา ยังไม่ทันที่รุกจะพูดจบ สัตว์วิเศษก็ร้องลั่น ทำให้ลุกกับเบลล่ามองหน้ากัน ก่อนจะรีบหาที่หลบซ่อนตัว ท้องฟ้าในโลกที่พวกเขาอยู่ก็เกิดอาการแปรปรวน กลุ่มหมอกดำไหลเคลื่อนตัวมารวมตัวกัน ก่อนจะปรากฏร่างร่างหนึ่งขึ้น <laughs> พวกเด็กน้อย ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ที่นี่ ออกมาซะเถอะ นางแม่มดแมรี่สูดจมูกเข้า ฉันได้กลิ่นพวกเธอ กลิ่นพลังอำนาจที่ฉันอยากได้ นางแม่มดชูมือขึ้น ร่างของเบลล่าก็กระตุกวูบก่อนจะลอยเข้าไปหาแม่มดแมรี่ทันที เบลล่า รุกร้องตะโกนอย่างตกใจก่อนจะวิ่งออกไป ก็ถูกแม่มดแมรี่ร่ายเวทผนึกร่างเอาไว้ ลุกมองนางแม่มดอย่างเจ็บใจ เป็นอย่างที่สภาอาวุโสบอก ตอนนี้นางแม่มดสูบวิญญาณจากดวงจิตของมนุษย์จนพลังแข็งแกร่ง และตัวเขาที่กำลังถูกสูบวิญญาณอยู่ในโลกนี้ ก็อ่อนแอจนสู้มันไม่ได้ เบลล่าฝืนพละกำลังทั้งหมด กางฝ่ามือออกเรียกไม้กายสิทธิ์ออกมา แสงจ้าแสบตาจนนางแม่มดชั่วปล่อยตัวเบลล่า แต่แม่มดแมรี่ก็ยิ้มร้าย เป็นความจริงหรือนี่ ข่าวลือนี่เป็นความจริง <laughs> ฉันเจอตัวแกแล้ว คนที่ครอบครองไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุด รอก่อนเถอะ ฉันจะตามหาตัวแกอีกครั้ง เบลล่ายังไม่ทันได้ทำอะไร แม่มดแมรี่ก็หายตัวไปทันที ลุกจึงเป็นอิสระ พี่ลุกเกิดอะไรขึ้นคะ เบลล่า เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ฉันคิดว่าเมื่อกี้เพราะนางแม่มดตนนั้น ไม่ได้คิดว่าจะเจอเธอและไม้กายสิทธิ์ จึงแค่แยกดวงจิตมาสำรวจเท่านั้น ที่นี่อันตรายเกินไป มันอาจจะกลับมาทำร้ายเธอได้ พี่ลุกหมายความว่ายังไงคะ ตอนนี้นางแม่มดนั่นเจอเธอแล้ว มันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ที่มันต้องการคือไม้กายสิทธิ์ มันต้องการชิงไปจากเธอ ไม้กายสิทธิ์เลือกนายก็จริง แต่ถ้านายของมันตาย มันก็จะหายสาบสูญไป แต่เชื่อกันว่ามีเวทมนต์สายมืดบทหนึ่ง ที่จะบังคับเอาไม้กายสิทธิ์ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองได้ หมายความว่าแม่มดตนนั้นต้องการฆ่าฉัน เพื่อชิงเอาไม้กายสิทธิ์ เบลล่าช็อกเมื่อได้ยินแบบนั้น ต้องมีเรื่องให้ตกใจอีกแค่ไหนนะ เบลล่าจะรอดไปจากเงื้อมือของนางแม่มดชั่วหรือเปล่า อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกหลายเรื่องเลยนะ